สบายดีทักทายสบายดีพี่น้องนะทางช่อง YouTube มื้อนี้บ่าวจิตมาอยู่ที่วัดวัดป่าอำเภอวัดป่า วัดนั่นก่อนนะวัด วัดทันใจพี่น้อง อยู่ที่วัดทันใจอยู่ ที่พี่และพี่น้องแถวโคเซพี่ นะ บ่าวจิตก็เคยมาทีหนึ่งแล้วตอนนี้วัด วัดทันใจพี่น้องมาเคยมาตอน ปีกายนี้พี่น้อง ประมาณอ่า ปีกายนี่ประมาณช่วงเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆพี่น้องเนาะ มาตอนนี้ก็เป็นปีที่สองพี่น้องครั้งที่สองมันก็หมู่คือเก่า ในวันนี้พี่น้องนะ จะมาขอพรเพิ่นนิดหนึ่งพี่น้อง ซื้อคันบักบอกคันบักเป้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ แล้วบ่าวจิตจะเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องในวันนี้นะพี่น้อง ที่วัดวัดทันใจพี่น้อง นี่คือบริเวณวัดพี่น้องบริเวณวัดที่อยู่วัดป่า ทันใจนะเนาะ ป่าทันใจพี่น้อง สี่ ตอนนี้สิไปขอพรในพอนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบริเวณอย่างเป็นวัดมือว่านี่บ่จิตบ่ได้มา จะเป็นอันอย่างเพิ่นเอิ้น มีงานนิดหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามาบ่ได้มาวันนี้เนาะ มาพี่น้องบรรยากาศวัดป่าทันใจ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะ ตัวนี้จะเป็นทางลงห้อยพระบาทพี่น้อง ทางลงห้อยพระบาท จะได้บ่าวจิตสิพาไปเบิ่งทางนั้นนะพี่น้องมันมีทางลงห้อยพระบาท ทางด้านลุ่ม ตอนนี้แม่บ่าวจิตจะไปขอ อ่า จุดธูปอีกก่อนพี่น้องยังไม่ทันจุดธูปเบิดเนาะจะจุดธูปก่อน จุดธูปแล้วจะไปพาพี่น้องเลาะ ชมบริเวณวัดอีกเท่านึงนะพี่น้องเนาะ ฮะตอนนี้ก่อนนะพี่น้อง จะไปอ่า จุดธูปก่อน ตอนนี้อยู่ที่วัดพระทันใจพี่น้องเห็นปะ รีวิวพญานาคให้เบิ่งนะทุกคน สวยงามมากเลยพี่น้องเพิ่นสร้างขึ้นใหม่นะเป็นพญานาค เห็นไหมพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง จะพามาเบิ่งพี่น้องเนาะ วัดพระทันใจ ถ้าพี่น้องท่านใดยังบ่ทันมาเคยมาก็ เชิญชวนได้พี่น้องเด้อมาเที่ยวได้พี่น้อง มากราบไหว้ขอพรได้นำ อ่า ปู่เพิ่นว่าพี่น้อง พระนาคพญานาคนะพี่น้องนะ โอ้พี่น้องสุดยอดเลยสวยงามมากพี่น้อง ถ่ายเบิ่งเลยพี่น้องเนาะผู้ ว้าวทุกคน พญานาคพี่น้องจะพาไปหอนหางพี่น้อง รีวิวหอนหางเลยพี่น้องเนาะ จะพาพี่น้องเบิ่งว่ายาวสันไหนพี่น้องชุดดูใส่เนาะ เมื่อกี้จะพาไป สุดยอดเลยทุกคน สุดยอดเลย นี่พี่น้องว่า เป็นวัดป่าพี่น้องที่มีความสวยงามหลาย อยู่บ้านมณีราชเมืองเซบัง ไฟแขวงขมวนพี่น้องเชิญได้ เชิญชมได้พี่น้องพี่น้องท่านใด ต้องการอยากมาท่องมาเที่ยวเนาะเข้าไปขอพรในชุดยงนี้พี่น้องเนาะ เห็นป่ะพี่น้อง ว้าวพี่น้อง ว่าจิตจะพาเลาะไปหลุมอีกพี่น้องไปคุณเนาะ เป็นหนองพี่น้อง ที่จะพาเลาะนะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยทุกคน นี่พี่น้องโอ้อ้าวเป็นพญานาคทั้งนั้นเลยพี่น้องโอ้โหสูงเลยพี่น้อง ตัวนี้บจิตจะพาลงไปเบิ่ง ไอ้ยังก็ห้อยพระบาทพี่น้องนะพี่น้องเนาะ ห้อยพระบาท อยู่ที่วัดพระทันใจนะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากงามมากพี่น้องสวยงามมากเนาะร่มรื่น ด้วยธรรมชาตินะพี่น้อง นี่นะพี่น้องเนาะ บ่จิตก็เคยมาในชุดก่อนครับ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทัน เฮ็ดแบบงามปานนี้นะพี่น้องแต่ว่ามามื้อนี้สวยงามหลาย สวยงามมากๆเลยวันนี้ทุกคน เนาะพี่น้องเนาะบ่จิตจะพาเลาะเบิ่ง ตัวนี้จะเป็นห้อยพระบาทพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ บอกพี่น้อง มันก็แม่นนะพี่น้องพระบาท อยู่ที่วัดพระทันใจใช่ไหมเนาะ นี่พี่น้อง เป็นจุดเป็นจุดนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ประชาชนมาบูชามาสักการะ ขอพรอย่างต่างๆพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปจะเลาะขึ้นต่อพี่น้อง เลาะขึ้นทางนี้สิพาไปเลาะเบิ่งทางเบิ่งต่อนะพี่น้องวิว แบบสวยงามสวยงามพี่น้อง พี่น้องขึ้นไปนี่ จะมีเป็นแบบร่มรื่นนะพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามมากเลยนะ ทุกคน นี่พี่น้อง เพิ่นตกแต่งไว้สวยงามหลายพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องที่ มีน้ำใจใสศรัทธา ต้องการอยากมาสักการะบูชา ก็เชิญชวนได้พี่น้อง นี่พี่น้อง สวยงามหลายพี่น้องเนาะ สวยงามหลายสวยงามมากพี่น้องเอ้ยนี่มาน้องร่มรื่นขนาด พี่น้องท่านไหนที่มักธรรมชาตินี่เชิญชวนได้พี่น้อง เห็นป่ะพี่น้อง ทางด้านก็เป็นพญานาคอะไรพี่น้อง เมื่อจิตเก็บพระไปเบิ่งกินนี่เนาะ ใช่พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นมากเลยทุกคนเป็นพลานหินแถวนี้พี่น้อง นี่ โอ้โหนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบริเวณวัดนะพี่น้องเนาะ สวยงามจริงๆเลยนะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งพี่น้องเนาะบริเวณวัด ที่ว่าเพิ่น พี่น้องประชาชนเพิ่นมาขอขอพรกราบไหว้ขอพรพี่น้องแล้วก็ให้บริจาค มีตู้บริจาคเป็นจุดเป็นจุดไว้พี่น้อง อยู่ที่วัดทันใจนั่นเองเนาะ ในมื้อนี้นั่นเองพี่น้อง ทางด้านหลังจะเป็นพญานาค ที่ประจิตพายเบิ่งเมื่อกี้นี้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นสร้างใหม่ตัวนี้พี่น้องพญานาค สอง พญานาคสองพญานาคสององค์สององค์เนาะ <laughs> นี่พี่น้อง บจิตพระเลาะ จะมีพระฤาษีพระหยังพระหยังพี่น้อง เป็นจุดเป็นจุดอยู่เนาะ อากาศก็ร้อนเติบนี้พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศวัดป่าทันใจในมื้อนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่ก็แม่พี่น้อง บรรยากาศสวยงามมากเลยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวจิตก็สิได้ขอมุกขอบใจพี่น้องบ่ทุกทุกคน ที่กลับมาติดตามชมคลิปคลิปนี้ของบ่าวจิต ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะ จิตกะจิตได้กลับไปพี่น้องเนาะพา พี่น้องมากราบไหว้ขอพรชมภาพบรรยากาศอยู่ที่วัด อ่าพระทันใจในมื้อนี้พี่น้อง หลังจากว่าที่บ่าวจิตก็ได้เคยมาหลายเทื่อหนึ่งปีกายนี่ตอนที่เปิดช่อง YouTube สายลมถิ่นสโนใหม่ๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ ครบหนึ่งปี บ่าวจิตมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะขอพร นำพระทันใจให้เพิ่นช่วย ดลบันดาล ให้ช่อง YouTube ของบ่าวจิต <laughs> มียอดวิวหลายๆหลักแสนหลักหมื่นวิวพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ บ่าวจิตขอมกขอบใจมากเนาะพี่น้องทุกคนสิได้เป็นคลิปเท่านี้เพียงเท่านี้มื้อนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย